สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ VRG Playzone นะครับ กับการรีวิวของบล็อก VBT 010 ใช่ไหมอ่ะ VBT 10 เพิ่ม0มา
0 10 10 0 10 0เพิ่มศูนย์ไม่ตัวหนึ่ง
<laughs> ปกติรีวิวแต่0 09 08 แล้วพวกนี้เนาะมันยังไม่ถึง 10 ใช่ไหมอ่ะอันนี้ถึงบล็อก 10 นะครับ เป็น Shadow Paladin นะครับ 2 VR เลย แล้วก็ นี่ แขนอะไรบ้างวะเนี่ย Tachi Spike นะครับ แล้วก็ Mega Shadow นี่คนอวยเยอะมากเลยนะ เพราะว่า ID นะไม่ใช่ ID นะ ID <laughs> ID ตัวเดียว
ไอหล่อ number two
นะครับ <laughs>
ไอหล่อ number two
สำหรับชาวแฟนๆเมกานะครับที่รอมานานก็เกโดล่าเนาะ
ไอ้เหี้ยอย่ารอมานานสงสารมึงถามทาจีนู่นไอ้เหี้ยอะไรนะแองกี้เบิร์ดใส่ได้ตัวเดียวอู้แองกี้เบียดแล้วก็
เก่งนะเว้ย เก่งนะเว้ยอย่าดูถูก
ลิมิต
โอ้ย
อย่างงั้นใส่กี่เบอร์ดีอะ
<laughs> ใช่เลยต้องใส่
มันใส่ได้ตัวเดียวไง
วันนี้เราจะมารีวิวทั้งหมด 4บล็อกให้ดูนะครับ
ก็ตัวนี้แค่มีแค่สามตัวรองแค่ที
จะแกะกล่อง4บล็อกแต่เดี๋ยวจะให้ดู rate 1 carton ด้วยนะครับ ตอนแกะบล็อกเสร็จนะ เดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ทีมงานเขาตัดภาพไปให้นะ ทีมงานแกะยังอะ
แกะอยู่โคตรลำบากเลย
มาเลยมาเลย
เหี้ยทีมงานแม่งช้าว่ะ
กรรไกรคมมากครับพี่ เดี๋ยวคราวหน้ากูพกมาเองอะ
มานี่มาเอาไกลมา
มาทีมงาน มาเอามาเลย
เอาเลย
ซองที่แกะมาเลย หนึ่งบล็อกนะครับ ฮะ What the fuck อะไรวะเนี่ย
อันนั้นก็ยังไม่แกะ
สนับสนุนโดยร้าน Enjoy Card Game นะครับ ขอบคุณสำหรับบล็อกเปิดนะครับ เฮ้ยโผล่มา โอเคครับ ผมเกลือเลยครับโผล่มา
ทำไมวะ
แม่งเลยซองแรกกูก็เกลือแล้ว
ไอ้ที่จะไปธรรมดาโลกใบนี้
อะไรวะเนี่ย
เอาแกะเอ้า
ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
แกะแล้ว
มีตัวเดียวตัวใช้นะ
แกะไปแล้วก็ไปฝั่งนี้สิ
เลยอึ๊บ
เทียบเปิดมา
ฮึบ
SR ออกกูกำหมัดเลยนะไอ้เหี้ย
ฟับ เกลือว่ะ
ใจเย็นนะโยม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอาจจะได้นะเว้ยไอ้เหี้ยเปิดมา
ไม่ออกเลย
ASR 1 EA คุณได้รับ Luard 1 EA ครับกำหมัดอะไรนะ
จะได้หรือเปล่าลูกฮาร์ด
อ่ามันมี โมตุซ่าดูอาร์ตไง
เฮ้ยเหี้ยมีแต่พวกกระจอกขนาดที่ไม่เชื่อมั่นไอ้เหี้ย
ฮึบนี่
อะไรกิอะไรนะเมกาดักเฟส
ดาร์กเฟสนะครับ
นักเฟสตัวผู้
ออกมาแล้ว
ดับเบิลแล
double rare นอกนั้นเกลือครับ
ธรรมดาวะเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันก็มีมันก็มีไม่มันก็มีเกลือ5เกลือ6แล1
เฮ้ยโอ้ triple R ครับ ตัวกระโดด ride ของ Shadow Paladin นะฮะ เก่งมากตัวนี้
สัตว์บอกไม่เก่ง
เล่นกับสายไหนเล่นกับสายไหนก็โหด
เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ชอบนะ
เหี้ยกูกำมันอะไร
ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับเป็นผู้หญิงครับ
อะไรนะไอ้
ไม่ใช่ผู้หญิงนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่ะซองต่อไปซองที่เท่าไหร่ละซองที่5โอ้โห
ซองต่อไปไฟไม่สบงไอ้เหี้ย
ฮึบ
เอาใส่มาในนี้
อะไรวะเนี่ยเกลือวะใครตัดซองนี้เนี่ยแม่งเกลือชิบหายเลย
ขอโทษ
ถ่ายกันอยู่ถ่ายกันอยู่
ถ่ายเว้ย เฮ้ย เกลือวะ ทาจิโผล่มาทำไมวะเนี่ย
พี่ทาจิพี่ทาจิ สัตว์กูโกรธไอ้เหี้ย
ฮึบโอ้โหโผล่มาครับคาโนทอแล้วว่ะ ผิดหวังว่ะ ฮึบออเดอร์
ออเดอร์
มาทำไมเนี่ย
ฮะ
ไอของบอกนี้วางไว้นี่ก่อน
ไปถึงอะไรอ๋อ ชิบหายอะไรเหี้ยอยู่ในนั้นหมดแล้ว
เขาสั่งคอมพีนะ
ตอนนี้ทีมงานแกะมาทั้งหมด
พีไปแล้วไม่ได้พี เขาสั่ง
2บล็อกแล้วนะ
เอฟพีแล้ว
บล็อกที่สองกำลัง
ตัวที่2กำลังแกะนะครับ
เออบล็อกที่สองกำลังแกะไอ้เหี้ยอย่าไปรวมกับบล็อกแรกใช่ไหมกูจัดให้ไอ้สัตว์ได้
เจอแล้ว
ก็ตอนแรกบอกว่าอย่าเพิ่ง
ฮึบ
ทำไมเกลือบ่อยจัง
รู้ว่า
กูไม่ได้ยินใจเย็น
ก็เกลือนะครับ
ก็คงอยู่แถวๆนี้แหละ
ไม่ออกหรอกออกจากมาเอพี Luard เนี่ย
เฮ้ย
ฮึบนี่เปิดหน้า3บล็อกลีของลี
ที่ของลี
มาทำไมครับเนี่ยผมไม่ต้องการเลยจริงๆมีอยู่แล้ว
ช่างกล้าพูดไอ้เหี้ย
<laughs> คนหนึ่งต้องการแต่กูไม่ต้องการ
กำหมัดเลยเหี้ยกูขอให้มึงโจไม่เจอเกสารต่อไป เหี้ย
What the fuck
ลีกออฟสกูเกต
ใจเย็น ฮึบ
การไฟสกูเกต
เฮ้ยคีเซนติเนลนะครับแคนอะไรวะแคนโลกลืมนะ Tachikaze
เหี้ยมึงอยู่
แคนพันปีอะ
นี่เคเดนใหม่โอ้ของเมกา
ไอ้สัตว์ไม่ให้เคเดิลมันอยู่ในบล็อกให้กูเปิดหาเคเดิลดีกว่าไอ้เหี้ย
อ๋อน่ารักป่ะ มันเป็นอะไรที่กูไม่ชอบอ่ะ
มันเป็นไข่อ่ะ มันเป็นไข่อ่ะ
ฮึบเลย
ไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้บล็อกบนที่หมายว่ากูทำแล้วว่ากู วางผิดแต่ช่างมันเถอะ
เฮ้ยนี่เกโดล่าโอ้โห โผล่มาออกเฉย
ใบแรกกูมาเกล่าใบแรกเลย
ไอ้เหี้ยมันออกแล้วว่าหนึ่งตันมันหนึ่งบล็อกมันได้หนึ่งตัวป่ะวะไอ้เหี้ย
เออ ไม่โผล่มานี่ทำไมโผล่มาก็ผู้หญิงเลยนะฮะ
ตัวแรกแกล่าเลย
อี อ้าวอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไม่แก่อยู่
โอเคเขาข้างจะเป็นตัวที่เก่งนะใช่ไหมหมีเก่งไหมเก่งนะ
ใช่ เดี๋ยวก่อน
เก่งเก่งเก่งสเปรย์บอร์ดได้
เก่งโคตรๆเลยนะ
มะเร็งไอ้เหี้ย
ไฟได้
มะเร็งไอ้เหี้ย
โอเค
มันคือแคนเซอร์
ปึ๊บขยำขยำกันไม่มีหลงเหลือ ฮึบ Spike Brother เนี่ยมาทำไมวะ
ไบร
เนี่ยแปลว่าของอันเนี้ยน่าจะกล่องเดียวกันหมด
เออ
ให้กำลังใจคนเปิดบล็อก
ฮึ เมกา
เมกาแมชชินิ่ง
สวัสดีเมกา
ไอ้เหี้ย
แมลง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แมลงเต็มกล่องเลย
เฮ้ยเห็นอย่างนี้แม่งเก่งมากนะเว้ยไอ้เหี้ยใบเนี้ย
เออ
กลับไปใจแมชชินิ่งด้วยเนี่ยเออ
อ่าฮะ
เฮ้ยทาจิโอ้โห
แต่
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์
ไอเชี่ย 0,000 ไปแล้วยังมาอีก
ไอ้เหี้ยไอ้ว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งต้องมีอันหนึ่งมาเกินของบล็อกที่สองแม่งมาเกินแน่เลยไอ้เหี้ย
ใช่
เออมันมีโกเดล่าน่าจะเกินมานะมันน่าจะกูว่าต้องเอาบล็อกสองมารวมกัน
VR นะครับ Tachikaze นะครับขออภัยในคำหยาบด้วยนะช anel ผมไม่มีคำว่าคนดีอยู่แล้วนะครับ
ไอ้เหี้ย
ข้าบอกขออีพีชาโดอันหนึ่งสิ
เออ
จังหวะนี้ฮะ
มีบางอันน่าจะปนน่าจะปนไปกับชุดนี้แหละ
อันเนี้ยบอกแรก
เอ้าไอ้เหี้ยนี้บล็อกแรกเหรอ
ฮึบ
ใช่ยังไม่หมดเลย
ไอ้อีกหนึ่งอันนี้บล็อกแรกว่ะสัตว์บล็อกไปเหี้ย
ไดโนเสาร์เต็มสนาม
Triple R นะครับทาจิ
เอาไปเหี้ยอีกบล็อกนึงอ่ะอีกซองนึงไอ้ซองนึงของบล็อกแรกคือบล็อกสองเลยไอ้เหี้ย
เอาวะอีกสองหนึ่งของบล็อกแรก
ไอ้เหี้ยเหลือซองด้วยว่ะไอ้เหี้ยจบแล้ว
นี่ด้วยนี่ด้วย
เหลืออีกสองด้วยเหรออ๋อโอเคผมมา Shadow Paladin เนี่ยถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องนะฮะ
เยอะ
Megacolony นะครับ
ไอ้เหี้ย
Triple R นะฮะเห็น
ไอ้อย่างเก่ง
เมกาโคโยตี้
ไหมกล้องไม่โฟกัสเลย
ไอ้เหี้ย
โฟกัสแล้ว
อย่างแข็งแกร่งนะเว้ยไอ้เหี้ยใบนั้นอ่ะ
แข่ง
นี่คนนี้เก่งกว่าในหัวแร่เนี่ย
แต่กล่องนี้
ตัวแรกบางตัวเก่งกว่า
ก็จริงไงเหี้ย หัวคอมมอนไอ้เหี้ย
คอมมอนบางตัวก็เก่งไง
ฮึบ โหมาก็ heal trigger ว่ะโหแขนกูดำดำ เฮ้ย นี่ นกฮูกเทพนะครับ
นกงู
พลัง 5,000
ทำปีกดำตกงานอะ
สวัสดีนกฮูก
<laughs> นกฮูกผู้ทำปีกดำกูตกงานนะครับ
สวัสดีนกฮูกสวัสดีนกขี้
เฮียไอสัตว์บล็อกไอเฮีย
โอเค อันนี้บล็อกแรกใช่ไหม
บล็อกแรกเป็นบล็อกแรกไอเฮียมันรวมกับบล็อกสองด้วยไอเฮียมันมี VR เกินมาตัวหนึ่งไอสัตว์
ไม่แน่อาจจะ2 VR ก็ได้ใครจะรู้
ไม่เฮียมาบล็อกเดียวสัตว์กูจำได้
เหรอ
เออเฮียเอาละ
นี่โอ้โห double R มาแล้วมาทำไม
เฮียตัวเมื่อกี้เลยเฮียมาจินนิ่ง มันแรงตัวเมื่อกี้เลยสัตว์
มาทำไมครับเนี่ย ฮึบทัจิโอ้ทำไมมันหน้าเดิมๆวะ ผมเจอแต่หน้าเดิมๆมันทุกคน
มึงอยากเจอหน้าใหม่เหรอไอ้เฮีย รัชดาไหม
รัชดา
ไอสัตว์เดี๋ยว ฮึบ
อารมณ์แบบ
นี่หน้าใหม่แล้ว
ปางนี่แบบว่า subscriber ได้กด unsub เลย
คีเซนติเนลนะครับ Spike Brother
ไปสามแต้มหน่อยเฮีย
หลายๆคนนี่รีบกดซับเลยครับ
subscribe ไอ้เฮีย
ต่อไปมีรีวิวรัชดาไปกับเต้ได้เลยครับ
ไอ้เฮียเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวโคตร
เดี๋ยวเราจะเตรียมช่วงเอาไว้นะครับรัชดาไทม์
ไม่มีนะฮะ รัชดาถาม
ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย VRG Playboy Channel ไอ้สัตว์เฮีย Playboy
มาแล้ว
คุณคนถ่ายคลิปครับ ขอกรรไกรอันหนึ่งครับ
เปิด5 หา3 ครับ
มีอันเดียว
มีอันเดียวครับ
อ้าวแล้วอันที่ให้ไป
อยู่ตรงนู้นหมดเลย เปิด5หา3ของ Megacolony นะ
เยอะเกินไปแล้ว
ไม่แต่
เยอะอะ
ไอ้เฮียตอนนี้คือแม่งมีหาสามอยู่แล้ว
ประมาณ
ตอนนี้มีสี่ใบอ่ะคือมึงหาสามได้ขึ้นมือแบบ
สี่ใบสี่ใบ
ไม่เขาต้องมีลูกแคนไงคุณต้องเข้าใจกันดี
คือมันเป็น มาตรฐาน
ฮึบ Spike Brother นะคนนี้เก่งมากเลยนะเอามาให้แวนก๊อปนะ
เฮ้ยไลท์มันก็ไม่
<laughs> เก่งนะเก่งตรงเอามาให้แวนก๊อปนี่แหละ
ไลท์มัน เฮ้ยไลท์มันก็ไม่แย่นะไอ้เฮียมึงเห็นป่ะไอ้สัตว์ list ของ official ไอ้สัตว์เกียร์สาม25ใบอะ
แต่ทางที่ดีไลฟ์ VR ดีกว่านะ
ฮะ
เลยยาวดิ
กี่ใบนะ
เกียร์สาม 25 ใบ
25 ใบเอาไปเชียว
25 ใบ
ฮึบ
25 ใบ
ทาจิทาเซ
กลับไม่เล่นใบอื่นแล้ว
ก็เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งกับเกรดสองอย่างละสี่
บล็อก 2กำลังจะหมดแล้วนะฮะ
เกียร์สองเอาเกียร์สองเอาไว้ไล่หาเปิดเกียร์หนึ่งเปิดห้าหาสาม <laughs> แล้วก็วนๆไป
ฮึบโอ้มอร์เฟซ่านะผู้หญิงสุดแสนจะสวยของ Shadow Paladin นะ
อี
<laughs> พูด Shadow แล้วกูอวยชิบหายเลย
ไม่อย่างนี้แหละสัตว์ใช่สิเฮีย
ใช่สิ ชาโด
ไอสัตว์อย่าพร้อมตอนแก่บล็อกเงือกไอสัตว์มันจะอวยไม่ถูกเลยสัตว์เพราะเงือกไม่หายใจ
เฮ้ย
เจออาไหม
หลอกหลอนกูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนไอ้เหี้ยโดน
อาจีดาเซนะครับ VR ครับ
ไอพี่ทัจี
อะไรกันครับเนี่ย
ไอสัตว์เหี้ยมึงสงสารกูบ้างไอ้เหี้ย
ฮาจีออก2ใบแล้วมันอะไรกันครับไหน
ไม่รู้
ชาโดผมอะครับ
ไอสัตว์กูใส่บาปมาไม่ช่วยเหี้ยอะไรเหรอไอสัตว์แบบ
เฮ้ยไม่ออก จบแล้ว
มันจบแล้วอาราคินไอ้เหี้ย
สิ่งที่ผมคาดหวังใน4บล็อกนี้มันเฟลไปหมดทุกคน
เอาแล้วไอ้อย่าไปคิดมากไอสัตว์มันเพิ่งสองบล็อกเองไหมเหี้ยใจเย็น
เฮ้
ตั้งสติก่อน
ยผมคาดหวังกับ4บล็อกนี้เลยนะว่าจะเจอชาโด
สัตว์เปิดมาไม่เจอสักตัวแบบอ้าย
เจอจะมอเฟซ่าแต่ต้องเจอ VR Shadow ดิ
ไม่เจอไอ้เหี้ย
ฮึด ไม่เจอ
มันเป็นใครวะนะ
อะไร ยังไอ้เหี้ยไปแกล้งป้าไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์
ฝั่งมันอะออกไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยมเปิดแล้วเหรอ
มันเปิดอยู่ฝั่งมันออกแล้ว
อ้าวชิบหายฝั่งนั้น Luard ออกนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเปิดกล่องไหนวะ
ตั้นใหม่อะ
กล่องที่เปิดแล้วป่ะ อ๋อตันใหม่โอเคไม่เกี่ยวกับตันเราไอ้เหี้ยเราเปิดต่อ
โอเค
เราจะระเบิดต่อ
ฮึบนี่โอ้ต้องไว้กูเป็นไงกูบอกแล้วกูต้องได้กูต้องได้
แล้ว Luard อยู่ไหนวะ
ไม่มีไม่ใช้
Luard ไม่มี
ใครเขาใช้ลูอาร์ตกันโอ้ตัวนี้นะครับตัวสุดเทพเลยนะฮะ
เทพทุกอย่างอะเฮีย
อย่าเห็นเล่นนะมึง อย่าเห็นว่าจัดมาเล่นนะมึง
<laughs> กูก็ต้องจัดมาเล่นว่ากูบ่นว่า
สัตว์ไอ้เฮียอย่าให้รู้นะมึงไลฟ์ไม่ได้ แบบยืม Phantom
อย่าให้รู้ว่าเนย์มาร์ไม่ขึ้นนะ
อารมณ์แบบยืม Phantom นะ Phantom ร่างแรกแบบทั้งเกมแล้ว VR ตกสีแดงอะ
คนนี้นะครับ เก่งมากๆสำหรับคนอวยสายแฟนทอมนะครับเป็นผมนะฮะแนะนำให้จัดเล่นนะครับ
ไอ้เหี้ยเชื่อกูสมัยเนี้ยแข็งแกร่งสุด
อาพันเล สรุปหนึ่งตั้นมีสองเอ้ยหนึ่งบล็อกมี2 VR นะฮะ
ฮะโอ้ my god
อุ้ย Spike Brother
ไอ้เหี้ยตัวเด็ด
ว้าว
น้อยจัง
บอลนี้ออกแล้วสองใช่ไหม
นี่นะครับตอทิกเกอร์สุดเทพเนี่ย
โอ้กิฟนี่หว่า
ไหน
เปิดมาชุบ SP แพ็กไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ฮะโผล่มาก็ไม่ใช่แล้วไม่มีอะไรฮะ
เชี่ยดอเทพจริง
อ่ะ โอเคหมดไปละ กี่บล็อกนะ2บล็อกป่ะ
เออเนี่ยอันนี้บล็อกที่3
สอง
เก็บอันนี้ไปก่อน
ไหนจ๊ะ
ทีมงานนะเก็บไปคอมมอนไปก่อนนะ
นี่มีทีมงานนักแกะไอ้เหี้ย
40บล็อกได้ SR 3ใบเลย
อะไรนะ
ว้าว
40บล็อกได้ ASR 3ใบ
อะไรฮะต่อไปบล็อกที่เท่าไหร่บล็อกที่3
SP 36
เอากล่องเปล่ามาหน่อยสิพ่อ
เอาเลย
อันนี้ก็ใส่
ฮึบนี่ Luard โผล่มาจริง
ว่าทำไมไอ้เหี้ยเป็น 3R ด้วยไปเนี่ย
3R นะครับโผล่มาจริงๆด้วยนะฮะ โผล่มาจริงๆด้วยนะฮะ สำหรับ Luard
โอผัดกิมจิอร่อย
ไอสัตว์กูไม่ได้เอาตั้นนูนมา
จริงจริงเปล่า
ฮึบโอ้ยของเสริม Luard นะครับ
หมูผัดกิมจิ
Shadow Paladin นะ
นั่งทำมาเมื่อเช้า
เฮ้ยโอ้โห
แบ็ควิสาดไอ้เหี้ย
ไอเชี่ยวันนี้รายการเรามีทุกอย่างจริงๆเฮีย
มีนั่งกินมีเชฟ
อาหารของเชฟไอ้เหี้ยอาหารในพลัง
ไปเรียนปอโทต่อกูไปเรียนจากการจัดการโรงแรมต่ออีกเทอมอีก
เดี๋ยวขออนุญาตรวมไว้นะครับเพราะว่ามันรกนะฮะ
4ปีหนึ่งก่อน
ค่อยกากคลี่ให้ดูอีกที
ขี้เลยอ่ะ
ครี
ฮึบเกโดล่าครับ
ต้องหลายขั้นเลยนะ
หมายไอ้เหี้ยเกโดล่าไอ้สัตว์
ไงบอกแล้ว เยอะจัด
เดี๋ยว
หยิบมาเนี่ยไม่มีหรอกชาโดมีใบเดียวอ่ะ
เปิดมาเกโดล่าไอ้เหี้ย
นี่แล้วก็ทางตอนนี้ชาโดออกไม่ครบ
<laughs> เหงาไอ้เหี้ยมีคนซีดไอ้สัตว์กูบอกเลย
Phantom Overlord มาไม่ครบ
เฮ้ย
Luard มาเกิน
โอ้ไม่นะ
Luard ที่มันอาร์10 ใบ
แฟนทอมกี่ตัว 2 ตัวไอ้เหี้ย
ระเบิด Phantom 3บล็อกนู้น Phantom ออกอีก3
มาฮะเปิด5 3 หน้าซ้ำนะครับ หน้าซ้ำบ่อยเหลือเกินนะครับ เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทั้งนั้นนะ อะไรกันครับเนี่ย ฮึบโอ้ยตัวนี้ Tachikaze นะครับดับเบิลนาฮะ ทำอะไรวะเช็คฟอนต์และโบคีเอาเป็นว่า
ไอแดง ไอแดงเนาะ
ของเสริมบรรพการนะฮะ
อะไรวะน่ะจูชิน ไม่ใช่หรอ
ฮึบ
เจียนเจียนพวกกันเชียน
แม่งไม่มีอะไรเลยผมเกลือแล้วอะทำไมวะ
มันดันกระบาลด้วย
เลือกมา4บล็อกนี่คือเกลือมาเลยอะ เอ้ยไม่เกลือนี่หว่าก็ได้อยู่แต่แบบ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วสัตว์
แต่มันเป็น rate ปกติไง
กันไกลแม่งทำพิษอะไรเหี้ย
ชี้มาแล้วครับคีเซนติเนลหน้าไม่ซ้ำฮะ Megacolony นะครับ มาทำไมวะเนี่ย
คิด16
ฮึบโอ้โหโผล่มานี่ก็ล้างไม่ดีแล้ว
โอ้วัด นางไม่ดีอีกแล
แกงล็อกเก็ต
เฮ้ย Megacolony มาชินนิ่ง
้ว ไอสัตว์มึงที่โดนแมลงหลอกหลอนทั้งวันเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ก็โดนหลอกหลอนมาโดนหมด
ไอ้เหี้ยมดปวกแมลงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเมาไม่มาวะอะไรวะเนี่ย
เต้ก็ไม่ม่วงแฟนทอมโมหลอดให้หมดเด็กก็ได้
โอ้
กำหมัดเลย เหี้ยมีคนกำหมัดอะไอ้สัตว์บอกเลย
กูมั่นใจว่ากูจะจั่วขึ้นเว้ยนี่เบอร์หน้าหา3ใช่ปะวะ
แฟนทอมโมหลอดให้หมดเด็ก
ไหน
อ้าวไม่ใช่นี่หว่าเกรด2ตัวเล่นฮะมองผิดเกรดนะครับขออภัย
โอ้ยเหี้ย
มาแล้ว
ของสไปร์นะ
เกียร์สองเปิดห้าหาสาม
อะไรเมกามีบ้างไม่ได้วะ
เปิด 5 3 24ใบไม่ได้ด้วยในเด็กอะ
ใคร
เบกา
ไอ้เหี้ย
นี่ที่เซนติเนลหน้า3มาทาจิ
แม่งแบบอะไรนะมึงจะหาสามแบบ
ห้ามเลย
กระจอกไอ้เหี้ย
วีอะไร
Luard ฮึบคีเซนติเนลหน้าไม่ซ้ำครับ Shadow Paladin จากนกเทพสู่นกเซนติเนล
ไอ้เหี้ยมันเป็นนกเป็นขี้นกที่กลับกองไม่เป็นเลย
โดนล้อยันลูกบวช
ช่างแม่งก็ยังดีกว่าขี้คาเลตที่ไม่มีของตัวเองอะ
ฮึบ ทาจิ
คาเลวอลหรือคีเนลกูละ
ขี้เดียวกูอะจะมาคงทำหมอเป็นพิเศษอะไรเหี้ย
ไม่น่ามั่ง
นี่แหละ มาแน่นอน มาแน่นอนไหนวะ
อะไร
ไม่มีเลย
ว้าวเหี้ย
เฮ้ยทำไม VR อันนี้ออกน้อยจัง
ฮะ
เดี๋ยวนะเปิดมา3บล็อกใช่ไหม
ใช่
มึงเจอคุณแม่ป่ะ
เจอคุณแม่
คุณแม่ 1
อาจิ
ก็สองสามทำไมมันมีสามตัววะแล้วน้ำอะไรไม่จดใส่หัวกูวะเนี่ย
4
ไม่ได้โยนเลยหัวมึง
ก็สี่ตัว
ไม่มัน5ตัว
มันต้อง 5ใบ
อ๋อไอ้เหี้ยอ๋อบางบล็อกแม่งสุ่มออก VR ไอ้เหี้ย ไอ้พี่แพ้เมก้าเหรอกำบัดอะไรเหี้ย
เต้
โชคดีนะเต้
ไม่ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูไอ้หมี
ไม่มีนะฮะบางบล็อกสุ่มออก2 VR นะฮะ แม่งเอ้ยเลทต้นตีนอีกแล้วนะครับ
ใช่ ผมไม่รู้ไอ้เหี้ยอาเจกมันเลือก
มาบล็อกต่อไป
บล็อกสุดท้าย บล็อกที่สี่
ผมไม่ได้จับผมไม่ได้จับ
ไอ้เหี้ยเขาเลือกมาให้อ่ะ
ไอเต้จับมันเลือกไอเต้
ใช่เลยเหี้ยตลกแล้วสัตว์
บล็อกสุดท้ายนะครับบล็อกที่4
กูไม่ได้เลือกเลยเนี่ยเหี้ยไปเนี่ย
บล็อกที่4นะฮะ
เปิดมาเฮียพี่แพ็คชาโดสุดหันษาเฮีย
โอ้โห โอ้โหทาจิ
เมกา
ASR Luard ออก
ทาจิมาทำไม
ฮาจิ
ไอ้เหี้ยมังกรประภการนี่เหี้ย
แข็งแกร่งเลยเฮีย
สายบวกคี
ลงจากมือคาตาบัสหนึ่งแสดงท็อป3ใบลง
เดี๋ยวนะ
มังกรประภการหนึ่งตัว
แล้ว double R มันหายไปไหนหมดอะ
ไอ้เฮียแม่งส้นตีนมาไอ้อย่างกู
ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบ ลงมังกรประภการหนึ่งตัวไม่สนเกตอะที่เหลือเรียงใต้กองอะไม่สับด้วยอะ What
คอมอน
ไม่แต่กูแค่สามสับไง แต่แค่สเปรย์เฮียนี่มันลงจากไหนก็ได้ตัวแค่
ไม่คนนี้มันต้องลงจากมือ
โอเคแล้วนี่
คนนี้มันต้องลงจากมือมันเอาไว้ไลท์เกต2
ไอ้เฮียลง ไอ้เฮียลงจากกองได้เลยแบบอะไรนะ
ถ้าไลท์ตอนเกต2แม่งเติมบอร์ดโกงมากเลย
ฮึบ โอ้โหสไปแก
คิดอะไรเยอะแยะไอ้เฮีย
เอาสักกี่ขวดดีพี่
โมริคาวะคาซึมิ เด็กโมริคาวะกำเนิดแล้วเฮีย Spike Brother
ฮึบ เกลือว่ะบล็อกนี้น่าจะเกลือจริงๆ
กาชาปอง ไม่ใช่บล็อกเนี้ยคัตตันเนี่ย
เกลือว่ะอะไรวะ
ยังคงเกลือต่อไป
ทำไมกันทำไมเกลืออย่างเงี้ย ทำไมกัน
เกือบแล้ว
ฮึบ กูยังเกลือ น้องๆดูไว้นะครับความ
ไอ้เหี้ยดีนะเบรกทัน
ได้มา
เกลือของคนเรามันมีอยู่จริงนะฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับตรงนั้น
นกเทพฮะ
อะไรกันครับเนี่ย
รู้สึกไม่ดีเลยอะ
ยังวะ
ทำไมวะ
มองอะไรกูอย่างนั้นวะ
ได้กลิ่น Luard อ่ะ
ผมไม่นะ
กูได้กลิ่น Luard จากสองข้างบนสุดอ่ะ
ไม่นะ
กูได้
กูไม่เปิดแล้วซองนั้น
กลิ่น Luard นะ เอายัดแมงล่างกองเอาชิบหาย
triple R นะครับ ของเมกานะ
ฉันได้กลิ่น Luard
มึงเปิดไม่เสร็จมึงก็ไม่ได้เปิดกล่องต่อไปไอ้เหี้ยกูบอกเลยไอ้สัตว์ <laughs> กูจะให้มึงเปิดนะ
โอ้ยไม่บีนะฮะ เกลือนะครับ เกลือจริงเกลือจัง
ไอ้อย่าไปดูเยอะอย่าไปดูเยอะอย่ามันร้องไห้
มีคนแอบ spoil แบบเบาๆ
ฮึบ แมชชินิ่ง
แค่เปิดมารู้อัพตัวที่หนึ่งอะไรนะ
จีเซนติเนลฮะเกลือครับเกลือ
ขี้ว่ะ
ความเกลือของคนเรา
ถ้าจีออกเท่ากับเกลือ
ใช่ถ้าจีออกเท่ากับเกลือ
ทำไมวะไอ้เหี้ยไม่มีคนเล่น
ไปออมเล่น
เหี้ยห้อยออมเล่นแล้วกับวันอะไรเหี้ย
มีไม่กี่คนนะที่จะเล่นทาจินะจริงๆทีเซนติเนลครับ
ที่เล่นฮาจิแล้วส้นตีน
นี่
เหี้ยนี่แม่งนกที่กลับกองไม่เป็นนี่วะ
กับกองไม่ได้
แม่งเฮ้ย
นกที่กลับกองไม่ได้อีกต่อไป
ไอ้รักกว่านัก
เสียงผมเริ่มแผ่วๆแล้วผมเริ่มจะท้อใจกับการเปิดบล็อก ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ลูอาร์มาก็จงดีใจซะ
ว้าวอันนี้เปิด5 5 3จริงๆนะของสไป มาว่ะเขายังมาโอเค
แม่งหลอก
นี่ทำไมอาร์ตแม่งสวยจัง
ไปเกรดหนึ่งแล้วนะครับไม่ใช่เกรดสองเหมือนเมื่อกี้
อยากเล่นแซงการ์ดวะ ตัวเลือกมันหล่อ
ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
ไอ้แซงการ์ดตัวเลือกมันหล่อไอ้เหี้ย
ฮึบ เกลือว่ะ
LD ให้ PG 4 ใบแน่ๆ
ไป
เรื่อง
อะไรวะไอ้กิจพาผู้เยาว์
เฮ้ย เปิดหน้าหาสามทัจิในที่สุด
บิซึมเบิร์ดบิซึมเบิร์ดบิซึมเบิร์ด
เกลือมีซึมเบิร์ด
ก็เพอ โผล่มาแล้วนะครับ
ไอ้เฮียเชียแม่งออมนี่หว่าไอ้สัตว์นก
เฮ้ยเขาไม่นกเขามีเมียแล้ว
ฮึบ ฮึบ มาทำไมวะเนี่ย
รหัสลีด้วย
What
หนึ่ง
โชคชะตาสุดท้ายพี่หนึ่ง
ถึงเวลาโชคชะตาของเธอ
ชู ตาแล้วเจอ
ลูอาโด
รู้อาดู
จริงไหมเนี่ย
ลูอาโด
เหี้ยรู้ว่าจริงด้วย
บอกแล้วก็ได้กิน Luard
ดูฮาร์ดนะครับ Shadow Paladin นะครับ
อีเสอีเส
ไปอีเซของการ์ดสิอีเซ เคียวโดอีเซ
นะครับก็เปิดไป4บล็อกนะฮะได้มาทั้งหมด6 VR นะครับมี Shadow
ชาโดออกน้อยจังเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ต้องสงสัยไลซิ่งแม่งไปไหนวะ
2 หน้าเลยนะครับ เออว่ะ
คิดว่ากูไหม
ไลซิ่งแม่งไปไหนวะ
เดี๋ยวนะ
ไลซิ่งไปไหน
ไลซิ่งอยู่ไหน
มันมีสี่แคนอ่ะมันต้องมีไลซิ่งโผล่มาให้กูตัว
เออนั่นดิ
ฮะเดี๋ยว
เลย
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่อาจจะอยู่ในกล่องที่เหลือก็ได้
มันอยู่ไหน
มึงหายไปไหน
มันอยู่ไหน
เออว่ะ
ไม่เว้ยไม่
Shadow โผล่มา2 หน้านะฮะ
มันไม่ควรจะเป็นอีนี่
ชาโดโผล่มาสองหน้าแต่มึงอะอยู่ไหน
ไม่ เขาจะเจ็บกว่านี้ไว้ถ้าอีโอเวอร์ลอดอ่ะเปลี่ยนเป็น
ไกอา2 นะครับ
Rising Nova แล้วออกแต่ลูอาร์ให้เขา
แล้วก็ อีนี่ คุณแม่นะครับ2
คุณแม่มาอะไรอย่างเงี้ย
Luard ตวง
พวกกูยังแกะไม่ครบเลยเหี้ย
ได้ Luard ได้ Luard
ไปเหี้ย
ที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยดู rate กันทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะจัด
ไปสัตว์ ไปงานไปตัดไอ้เหี้ยตัด
rate มาให้ดูนะครับ ครับผมก็ตัดมาแล้วนะครับสำหรับ rate 1 carton นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วย VR Phantom นะครับ6ใบ Luard 7ใบ แล้วก็คุณแม่นะฮะคุณแม่7ใบเหมือนกัน แล้วก็ไกอานะครับ6ใบฮะแล้วก็มีที่ผมไม่ได้โชว์นะฮะเป็นสไปซ์นะครับ5ใบ นะครับ rate ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ได้ SP Pack มา1แพ็คนะฮะเป็นของ Tachikaze ครับผม SP นะครับมี3ใบ คุณแม่นะฮะไกอาแล้วก็เกรด1นะครับของกระโดดไลท์ของแฟนทอมนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นของ rate ของสไปนะครับจะมีทั้งหมดทิพนาผู้หญิงคนนี้เกรด2นะฮะ7ใบ คนนี้ เปิด5หา3ครับมีทั้งหมด7ใบเหมือนกัน ครับผม ก็ rate ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนทัจีเนี่ย triple R นี่ออกน้อยมากเลย6 6 7 7 8 9 10 11 12 13 13นะครับ4 15 16 17 18 19ใบเอง triple R 19ใบแต่แด็กไดเวอร์นี้ออกน้อยมากเลยนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอยากให้รีวิวบล็อกไหนบอกไว้ก่อนนะครับ คอมเมนต์ไว้ข้างใต้เลยเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวให้อย่าง ดีที่สุดนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับขอบคุณครับผม